สวัสดีจ้า บ้านพยุงวงษ์ยินดีต้อนรับค่ะ บ้านพยุงวงษ์โดยประดมค่ะพี่น้อง มื้อนี้ประดมพาพี่พาน้องพาเพื่อนๆ มาเที่ยวสวนค่ะ ในสวนก็มีต้นกระเจี๊ยบแดง เกิดเองค่ะ เพราะว่าเคยมีทุกปี ฮอดยามฤดูฝน เมล็ดที่ยังหล่นเหลืออยู่ในสวนก็จะเกิดเป็นต้นค่ะ ตอนนี้กำลังงามแก่ สีแดงงาม ต้องตัดเอาค่ะ ตัดเอา ตัดเป็นกิ่งแล้วก็ตัดต้นทิ้งไปเลยค่ะ นี่ตัดเอาเป็นงาไปเบิดเลย หลังจากนั้นก็นำเอามาตัดเอาแต่ดอกค่ะ ตัดเฉพาะดอก ตัดดอกออกจากกิ่งค่ะพี่น้อง ตัดเอาแต่ดอกแบบนี้ค่ะ ตัดเสร็จแล้วจ้า ได้แต่ดอก ดอกใหม่ๆ สดๆ งามๆ กระเจี๊ยบแดง กระเจี๊ยบแดงมีประโยชน์ก็คือมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระ ลดไข้ และต้านการอักเสบ มีวิตามินซี ซอยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายพี่น้อง หลังจากเก็บมาได้แล้วก็นำมาแกะเอาเมล็ดออก เอาแต่ดอกล้วนๆ แบบนี้ค่ะ วิธีการแกะเมล็ดออกก็สิมีหลายวิธีแล้วแต่ไผจะนำมาใช้ แต่ประดมใช้วิธีการแกะเมล็ดออกแบบที่เห็นนี่ล่ะจ้า หลังจากนั้นก็จะนำไปตากแดดให้แห้ง เก็บไว้ต้มเป็นน้ำดื่มกระเจี๊ยบอร่อยนักแลจ้า